กันเสือฉันเป็นมนุษย์กินเนื้อกินคนกันได้ที่ไหน
ว่าใจดีออกจะตายว่าเรื่องนิสัยฉันพอตัวไอเราฐานสันดานชั่วคนอย่างฉันนะไม่ใช่
ทุกวันนะนี้ฉันไม่ผิดเห็นท่าจะติดกันมาจากตารักเมียกว่ารักหมานี่แกจะเชื่อฉันไหม
คนอย่างฉันนะ สุดจริตนะไม่มีฤทธิ์นะลวงหลอก ว่าลวงหลอกไอ้ฉันจะขอบอกว่าขอบอกแกอย่า
หน้าสาวคงแม่ทองใบ สุริยง ขึ้นส่งรถลับมาเหลี่ยมบรรพต อยู่คนนครรักสมี ตีเรื่องอ่อนและโชงนางกินนอนเจ้าเปรมปรียกำลังโซภาเออ